มาสอนพับจรวด แค่นี้ไม่บอกจริงดูเอาเอง แม่อยู่ พับให้มันเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปเปิดออกมา แล้วก็พับแบบนี้ นี่ครับพับให้เป็นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ นี่ครับ แล้วก็ ถ้ามีเสียงก็ขอโทษด้วยนะ บ้านผมรถเยอะเยอะ โอเคทำให้เป็นแบบนี้ นะครับต่อไปกาออกมา แล้วก็พับ พับเป็นนี้ครับ ต่อไป แป๊บนึงนะ โอเคครับพับให้เป็นแบบนี้ แล้วก็เอานี้ขึ้นมา แล้วก็รีด แล้วก็พับครึ่งเอ้ยพับให้มันเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ แล้วก็กางปีก กางปีกนี่ กางปีกยก กางปีกมันเป็นนี้ครับ เสร็จอ๋อโอเคนี่แล้วก็พับหางเสือ ครับพับให้มัน นี่มันเป็นแบบนี้ต่อไป พับหัวให้มันเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็บีบ แบบนี้นะ พับแบบ นี้ แล้วก็บีบ ให้มันเป็นแบบนี้ครับเสร็จปุ๊บกางออกมา กางให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ เอานี่ลงครับ แล้วก็บีบปึ๊บได้แล้วเสร็จ แม่หยิบดินสอให้หน่อย โอเคแล้วก็เอาดินสอม้วนปีกนะครับ หนึ่ง คืนมาถ่ายหนู ได้ ยับ
การเป็นแม่คนนี่มันเหนื่อยจริงๆ
เอ้าหนูก็หน่อยนะ
เป็นลูกนี่มันเหนื่อยนะ
เออเฮ้ย มาเร็วๆถ่ายหนูถ้ามีคนมาส่งมาให้หนูอย่างเดียวเลยจะพูดอะไร อย่าพึ่ง ถ่ายนี่เราจะไปร่อนให้ดู เดินมาสิเดิน ตรงนี้ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้สี มองเห็นหนูไหมอ่ะ
นอกนู่น
ยืนอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหน โอเคมีคนมาวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ เอามาก่อนอย่ากดอย่ากดนะ โอเค
บอกไม่แวะเอ้าไม่โยนล่ะ
เอ้า โถย ก็ไม่บอกว่าไม่แหวะ หนึ่ง สองมองเห็น ยัง ไม่เอา เอาใหม่หนูโยน รอบนะ หนึ่ง สอง แมว หมดที่หูค่ะ แม่ยืนอยู่นี่แป๊บนึงนะอย่ากดเลยนะ อันที่สองก่อน ยืนอยู่นั่นแหละพูดอะไรก็ได้ เดี๋ยวพูดน่ากลัวเลย มาแล้วมาแล้ว พร้อมนะ มันเหี่ยว ไม่เอาเอาแล้ว โยนสูงก็ไม่ได้โยนต่ำก็ไม่ได้ โยนแล้ว ไปแล้ว อี ก็บอกอ่ะ ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้เปล่า ไปด้วย หรือว่า
พอยัง
ยาคอย
เมื่อยแล้ว
ช่างรอบ รอบนี้แล้วก็อีกรอบนึง โอเคพอ หยุดอย่าเพิ่งกด
เมื่อยอะ
โอเค จบเพียงเท่านี้ จรวดตะลอนประมาณนี้นะ
โอ้ยคนไปไหนหมดเนี่ย
บ๊ายบายครับ